宝剑，下周杂志要开天窗的。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ParisaraVlog ค่ะ วันนี้จะมาชวนเม้าท์มอยนิยายต้นฉบับของเรื่อง Only for Love นะคะ ภาพรวมของเรื่อง Only for Love จากนวนิยายต้นฉบับนะ ก็มีอยู่ว่านางเอกเนี่ยถูกแฟนหนุ่มนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นค่ะแล้วก็ต่อจากนี้นะ จะขออนุญาตเรียกผู้หญิงคนอื่นน่ะที่แฟนหนุ่มของนางเอกเขานอกใจเนี่ยว่าผู้หญิงมือที่สามนะคะ จะได้แบบเหมือนเป็น keyword เข้าใจพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่านางเอกเนี่ยถูกแฟนหนุ่มอ่ะนอกใจเนาะไปมีผู้หญิงมือที่สามและผู้หญิงมือที่สามเนี่ยก็ดันมีพื้นเพมาจากตระกูลที่ร่ำรวยค่ะลุงของผู้หญิงมือที่สามคนเนี้ยก็คือพระเอกนั่นเอง พระเอกเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจ ซี อี โอ หนุ่มสุดหล่อไฟแรงที่ใครๆต่างก็พูดถึงกันในขณะนี้นางเอกสาวนะคะ เมื่อถูกแฟนเก่านอกใจเนี่ยก็หวังจะเอาคืนเล็กๆค่ะ ก็คือการอยากจะสั่งสอนแฟนเก่าเนาะ รวมไปถึงยายผู้หญิงมือที่สามเนี่ยที่ทุกครั้งเวลาเจอหน้านางเอกเนี่ย คือยายผู้หญิงมือที่สามเนี่ยก็จะคอยถากถางเย้ยหยันนางเอกอยู่ทุกครั้งเลยนางเอกก็คิดนะคะว่าทนไม่ไหวแล้วโว้ย คือเหมือนแบบอยากจะต้องสั่งสอนนะ ให้ไอ้คู่เนี้ยมันรู้ซะบ้างว่าจะต้องมาเคารพแล้วก็ยำเกรงในตัวเธอบ้างงี้เนาะ นางเอกก็คิดปิ๊งแวบไอเดียขึ้นมาค่ะว่าถ้าอย่างนั้นน่ะนางอ่ะก็จะเป็นน้าสะใภ้ของผู้หญิงมือที่สามนี้ซะเลย เอ้ย นางเอกก็จะยกระดับตัวเองนะคะ ขึ้นไปเป็นน้าสะใภ้แล้วนางเอกก็ไม่รอช้านะคะ รีบตามจีบพระเอกที่มีศักดิ์เป็นลุงของผู้หญิงมือที่สามนี้ เพราะว่าถ้านางอ่ะลงเอยกับพระเอกได้จริงๆอะค่ะ นางเอกอ่ะก็จะมีศักดิ์เป็นน้าสะใภ้ของผู้หญิงมือที่สามนี้ และก็มีความอาวุโสไปโดยปริยายว่าแต่นางเอกจะตามจีบ ซี อี โอ หนุ่มแสนเย็นชานี้ยังไง พวกเขาจะพัฒนาความรักกันแบบไหนนะคะ ก็ชวนให้ติดตามกันในซีรีส์ที่กำลังจะออนแอร์เร็วๆนี้ค่ะช่องทางที่สามารถรับชมซีรีส์นี้ได้นะคะ ก็ได้ที่ Mango ที วี ค่ะ แล้วข่าวลือเนี่ยก็ลือมาว่าจะมีฉายในอ้ายฉีอี้ด้วย ก็ขอให้ข่าวลือนั้นเป็นจริงนะคะ ถ้ามีฉายในอ้ายฉีอี้เนี่ย พวกเราเนี่ยก็จะได้ดูซับไทยกันด้วยค่ะ วันที่ประกาศตัวเนาะว่าจะฉายเข้าใน Mango ที วี เนี่ยคือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ คาดหวังจริงๆว่าอยากจะให้มาฉายในไอฉีอีในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องเนี้ยคือเฝ้ารออยากดูจริงๆค่ะจากใจเลยเออเหตุผลเพราะว่าเส้นเรื่องแนวเรื่องอ่ะคือแบบว่านางเอกอ่ะจะต้องชิงไหวชิงพริบนะจะต้องมีความแซ่บนะแล้วนางเอกอ่ะจะทำยังไงอ่ะให้แบบ ซี อี โอ หนุ่มแสนสง่างามเย็นชาคนเนี้ยแบบมาตกหลุมรักนางให้ได้ แนวเรื่องเนี่ยนะก็จะเป็นแนวแบบโรแมนติกค่ะ แล้วก็มีแทรก comedy เข้ามาด้วยเนาะ ในเรื่องเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องความรัก การงานของพระนางนะคะ แล้วก็ความตลกโบ๊ะบะเข้ามาเกี่ยวข้อง และแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีฉากให้คนดูอย่างพวกเราเนี่ยฟินฟินจิกหมอนขาดแน่นอนค่ะ จากพระเอก ซี อี โอ หนุ่มสายเย็นชากลายมาเป็นชายหนุ่มดุดันแสนเร่าร้อน รอดูฉากนี้เนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกอะทีนี้อ่านอกจากคู่ของพระนางแหละที่เป็นคู่หลักใช่ไหมคะ ในเรื่องเนี้ยค่ะก็ยังมีคู่รองด้วยนะ ถึงสองคู่ด้วยกันเนาะ คือทำให้เราเนี่ยได้คอยตามลุ้นตามเชียร์คู่รองนี้เหมือนกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าครบรสกันไปเลยค่ะ ซีรีส์นี้จะมีทั้งหมด สามสิบหก episode ค่ะ และความยาวในแต่ละ episode เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ มาค่ะ เราก็มาแนะนำตัวละครหลักกันนิดนึงนะคะ ตัวละครหลักเนี่ยก็เริ่มจากนางเอกค่ะ นางเอกในเรื่องเนี่ยชื่อว่าเจิ้งชิวอี้ นำแสดงโดยคุณไป๋ลู่ นางเอกเป็นนักข่าวสาวสายการเงินค่ะ นางทำงานเก่งมากและมีความมุ่งมั่นอย่างหนักในการสร้างผลงานชิ้นเอกต่อไปเรื่อยๆ ตัดมาที่พระเอกค่ะ พระเอกในเรื่องนะคะ ชื่อว่าฉือเหยียน นำแสดงโดยคุณ Dylanwang ถ้าหากว่าออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ โอเค กลับเข้ามาค่ะ พระเอกของเราเนี่ยที่ชื่อว่าฉือเหยียนเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มนะคะ ที่กำลังมองหาการลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพที่รับผิดชอบต่อสังคมให้ความสำคัญกับความเจริญงอกงามของคนในท้องถิ่น
宝剑，下周杂志要开天窗的。
เรื่องย่อตอนต้นแบบคร่าวๆตามในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็มีอยู่ว่านางเอกของพวกเราค่ะ อยากจะไปสัมภาษณ์พระเอกมากๆ เพราะตอนนี้คือพระเอกอ่ะเป็น ซี อี โอ ที่แบบใครๆก็พูดถึง ใครๆก็จับตา ใครๆก็อยากได้บทสัมภาษณ์กับพระเอกนะคะ เอาเป็นว่าพระเอกอ่ะคือคิวทองมากค่ะ นางเอกเนี่ยขอนัดสัมภาษณ์พระเอกแล้วสัมภาษณ์พระเอกเราเนี่ยก็ถูกเลื่อนนัดมาโดยตลอดค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนางเอกอะก็คือนั่งอยู่ในออฟฟิศนะ ตอนนั้นน่ะนางก็รู้สึกปวดท้องนั่นแหละ แล้วโทรศัพท์ก็ดังกริงกรางขึ้นมาค่ะ แล้วดูเหมือนว่าปลายสายอะจะมาขอเลื่อนนัดสัมภาษณ์กับพระเอกอีกแล้ว ทีเนี้ยนางเอกอะก็แบบถามเนอะว่าอ้าวแล้ววันพรุ่งนี้นัดสัมภาษณ์ได้ไหม วันพรุ่งนี้พระเอกก็ไม่ว่างอีก คือพระเอกคิวทองไงคะ นางเอกก็เลยแบบไม่รอและถ้างั้นถามไปเลยคืนนี้พระเอกอะว่างไหม คนในปลายสายก็ตอบกลับมาค่ะว่าคืนนี้พระเอกมีออกงานเลี้ยง นางเอกก็บอกว่าส่ง location มาว่างานเลี้ยงอยู่ที่ไหนเดี๋ยวฉันจะตามไปสัมภาษณ์พระเอกให้ได้ นางเอกก็ตัดสินใจนะคะ เดินทางไปที่สถานที่จัดงานเลี้ยงที่พระเอกอยู่ให้ได้เนาะ ทางที่วันนี้จริงๆแล้วอ่ะเป็นวันเกิดของแฟนนางเอก จริงๆอ่ะเดิมทีอ่ะมีแผนกันว่าเดี๋ยวนางเอกกับแฟนของนางเอกเนี่ยจะ have dinner ด้วยกันนะคะ ค่ำคืนนี้เขาทั้งสองคนเนี่ยจะทานอาหารค่ำร่วมกัน แล้วนางเอกก็จะได้ happy birthday แฟนของนางใช่ไหม แต่ปรากฏว่าแผนการทั้งหมดนั้นจะต้องล่มไปเนาะ เพราะว่านางเอกเขาเลือกที่จะไปสัมภาษณ์พระเอกไงในขณะที่นางเอกเนี่ยต้องเดินทางไปสถานที่จัดงานเลี้ยงเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์พระเอกนะคะ ตอนนั้นน่ะฝนก็ตกลงมาพายุก็มาลมก็พัดอย่างนี้ใช่ปะ นางเอกก็ไม่รอช้าค่ะเดินฝ่าฝนไปเลยขึ้นรถแท็กซี่บ้างต่อรถไฟบ้างอะไรบ้างจนกระทั่งไปถึงสถานที่จัดงานเลี้ยงนะคะ ก่อนที่จะไปถึงสถานที่จัดงานเลี้ยงอะค่ะ ในระหว่างทางเนี่ยนางเอกอะเขาก็โทรบอกแฟนของเขาแล้วเนอะว่าคืนนี้ไม่ว่างไปกินดินเนอร์ด้วยกันแล้วนะ เนื่องจากว่าเออมีงานจะต้องทำอะไรก็ว่าไป คือตอนแรกนางเอกเขาคิดว่าแฟนนางอ่ะจะต้องโมโหแน่เลย เพราะว่าวันสำคัญเนาะวันเกิดของแฟนอ่ะแต่ไม่ได้อยู่ร่วมฉลองด้วยกันเนี่ยนางเอกเขาก็รู้สึกผิดนะคะ แต่ปรากฏว่าแฟนของนางเอกเนี่ยพูดกลับมาที่ปลายสายโทรศัพท์นะ บอกว่าไม่เป็นไรเข้าใจเออไปทำงานเถอะอย่างเงี้ย คือนางเอกเขาก็สะดุดกึกทีหนึ่งแล้วว่ามันชงนนะมันน่าสงสัยอะว่าอ๋อไม่ว่าอะไรสักหน่อยเลยเหรออย่างเงี้ยแต่นางเอกก็ยังคงมุ่งหน้านะคะไปที่สถานที่จัดเลี้ยงต่อเนอะเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์พระเอกค่ะพอนางเอกมาถึงสถานที่จัดงานเลี้ยงแล้วก็นั่งชะเง้อชะแงรอว่าพระเอกคือคนไหนหน้าคือนางเอกอ่ะเขาไม่ได้เคยเจอพระเอกตัวเป็นๆแบบตัวจริงๆเนาะนางเอกก็ไม่รู้หรอกว่าพระเอกคือคนไหนนะแต่ก็ชะเง้อชะแงมองนั่นแหละจนคนในงานเลี้ยงอะค่ะค่อยๆทยอยกันออกมาจากงานแล้วนะเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านใช่ป่ะนางเอกของเราอะค่ะก็เริ่มที่จะถอดใจละอะก็เลยส่งข้อความนะไปบอกกับแฟนของตัวเอง ว่าให้ช่วยมารับตามสถานที่ที่นางอะอยู่หน่อย เออ ทีเนี้ยแฟนของนางเอกก็แบบอืมได้เลย คือเหมือนแบบแฟนนางเอกอะค่ะ คือโอปป้าอบอุ่นนะ ก็ส่งมาว่าได้เลย เดี๋ยวฉันจะรีบไปรับเธอเดี๋ยวนี้ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วนางเอกอะค่ะ ก็ยืนรออยู่ที่ป้ายรถเมล์ค่ะ ในตอนนั้นนะฝนก็ตกลงมาเนาะ ลมก็พัดแรงอะไรก็ว่าไปนะ นางเอกอะใส่กระโปรงอยู่ก็รู้สึกว่าหนาวสั่นไปทั้งขากึกๆเลยค่ะ เสร็จปุ๊บก็มีผู้ชายคนนึงค่ะ มาเสนอตัวนะ บอกว่าเออมีอะไรให้ฉันช่วยไหมอะไรก็ว่าไป แต่ว่านางเอกก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเดี๋ยวแฟนน่ะก็จะมารับแล้ว คือในใจของนางเอกอ่ะก็แอบกลัวนะว่าไอ้นี่มันแอบแฝงปะอยู่ดีๆก็มาบอกว่าเออฉันจะช่วยเธอเองในยามที่มันดึกแล้วเนาะฝนตกอะไรอย่างนี้อีกด้วยนะนางเอกก็ระแวงระแวงใช่ปะแล้วก็เลยบอกกับผู้ชายคนนั้นไปเนอะว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวแฟนฉันก็มารับแล้ว ผู้ชายคนนั้นนะคะก็เลยเดินแบบขึ้นรถนะแล้วรถที่ผู้ชายขึ้นนะคะก็คือรถโรลส์รอยไปแบบเฉยเมย คือเหมือนแบบไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือก็ไม่เป็นไรงั้นก็ขึ้นรถละแล้วรถก็แล่นจากไปนะคะ พอทีเนี้ยนางเอกก็ต้องยืนเปลี่ยวๆเหงาๆอยู่ที่ป้ายรถเมล์อย่างนั้นค่ะลมก็แรงฝนก็ตกงี้ใช่ป่ะแฟนนางเอกก็ไม่ยอมมาสักทีนางเอกก็ชะเง้อชะแงจนในที่สุดเนี่ยก็เห็นรถอันคุ้นเคยแล้วก็มาเทียบรับนางใช่ไหมคือตอนนั้นนางเอกก็แอบโมโหแฟนนะแต่ก็แอบแบบอยากไปโผล่กอดเหมือนกันมันทั้งโมโหว่าทำไมแฟนตัวเองอ่ะถึงขับรถมารับนางช้าจังกับอีกอย่างหนึ่งก็คือดีใจจังเลยที่เธอมาอะไรอย่างนั้นน่ะเออจนสุดท้ายพอขึ้นรถแล้วเนี่ยแฟนของนางเอกก็อธิบายให้ฟังค่ะว่าเนี่ยเหตุผลที่มารับช้าเนื่องจากว่าฝนมันตกหนักมากเลยฉันก็ขับรถมาไม่ค่อยสะดวกนะจะต้องแบบจอดข้างๆทางอะไรก็ว่าไปมันก็เลยทำให้การเดินทางครั้งเนี้ยล่าช้าไปนิดนึงฉันต้องขอโทษเธอด้วยอ่าแล้วแฟนหนุ่มเนี่ยก็พานางเอกไปส่งถึงบ้านค่ะพอนางเอกกลับมาบ้านอาบน้ำล้มตัวลงนอนอ้าวหาโทรศัพท์มือถือไม่เจอนางเอกก็นึกนะคะว่าเอ๊ะสุดท้ายอ่ะตอนที่นางหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมามันอยู่ตรงไหนนะก็คิดทบทวนไปคิดทบทวนมาเนาะก็เลยอ่ะงั้นไปหยิบ iPad มาแล้วก็เปิดไฟล์ My iPhone นะคะก็คือเปิดตามหา จี พี เอส อีกเครื่องนึงอ่ะเออก็คือตามหาโทรศัพท์มือถือของเธอนั่นแหละโดยการใช้ iPad ใช่ไหมอ่ะพอตรวจจับได้เอ๊ะโทรศัพท์มือถือของเธอไปอยู่ตรงโรงพยาบาล นางเอกเนี่ยก็ตกใจใหญ่เลยเพราะว่ามาทบทวนได้แล้วล่ะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยนางเอกเนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอนอยู่บนรถของแฟนนาง ทีเนี้ยนางก็เลยแบบอุ๊ยตายแล้วแฟนอะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะคือเพราะว่าข้างนอกฝนตกพายุลมแรงใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เลยไปที่โรงพยาบาลหรือเปล่าคือนางเอกก็เดือดร้อนใหญ่เลยค่ะก็เลยรีบเรียกรถแท็กซี่นะตามไปที่โรงพยาบาลตอนนั้นน่ะนางเอกอ่ะก็ใช้มือถืออ่ะเรียก Uber หรือพี่แก๊ปไบค์อย่างเงี้ยไม่ได้เนาะเนื่องจากว่านางไม่มีมือถือใช่ไหมนางก็เลยจะต้องแบบเดินออกไปอ่ะเออที่ตรงถนนนะแล้วก็ไปโบกเรียกรถแท็กซี่ทางที่ฝนตกเนี่ยนางเอกพอไปถึงโรงพยาบาลนะคะก็จับโป๊ะได้ทันทีค่ะไปเห็นภาพแบบว่าล่อแหลมทันทีระหว่างแฟนนางนะกับผู้หญิงมือที่สามนางเอกก็เข่าแทบสุดเลยค่ะแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับแฟนฉันและแล้วนางเอกกับแฟนเนี่ยก็เลิกกันนะคะในขณะที่นางเอกเนี่ยยืนอยู่ตรงแบบลานจอดรถอะไรที่โรงพยาบาลเนาะก็เห็นแวบๆว่าใหญ่ผู้หญิงมือที่สามคนนั้นน่ะเดินขึ้นรถโรลส์รอยซ์แล้วรถโรลส์รอยซ์คันเนี้ยมันก็คือคันที่นางเห็นตอนที่นางอ่ะตั้งใจจะไปสัมภาษณ์พระเอกที่งานจัดเลี้ยงเอาละนางเอกก็ฉุกประเด็นแล้วว่าไอ้คนขับรถโรลส์รอยซ์นี่มันคือใครเกี่ยวพันอะไรกับผู้หญิงมือที่สามคนนี้พอนางเอกเนี่ยเลิกกับแฟนเสร็จแล้วก็กลับถึงบ้านนะคะพอนางกลับมาถึงบ้านก็ร้องห่มร้องไห้ค่ะแล้วก็ขอลางานในวันพรุ่งนี้ครึ่งวันนางอาจจะกลับไปทำงานอ่ะในตอนช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้พอนางเอกกลับมาถึงที่ทำงานแล้วค่ะนางเอกก็ได้คุยกับหัวหน้างานของนางนะคะคือในนิยายเนี่ยเหมือนบรรยายมาว่าความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้างานของนางเอกกับนางเอกอ่ะคือสนิทกันนะหัวหน้างานของนางเอกอ่ะเห็นสีหน้านางเอกไม่ค่อยดีแบบพูดจาสังกะตายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยถามไถ่นางเอกถึงเรื่องแบบส่วนตัวอะไรก็ว่าไปก็เลยทำให้รู้ค่ะว่านางเอกอ่ะเลิกกับแฟนหนุ่มของนางเอกแล้วทีเนี้ยมันก็เลยเป็นจุดเมาท์มอยกันระหว่างหัวหน้างานกับนางเอกนะคะที่สนิทกันพอสมควรเลยเนี่ยว่าเออแล้วคนต่อไปอ่ะเธอคิดว่าเป็นใครจะแบบเล็งคนไหนประเภทไหนเอาไว้อย่างเงี้ยนางเอกก็โพร่งพูดออกมาค่ะว่าแน่นอนว่าจะต้องเป็นคนที่สามารถขับรถโรลส์รอยซ์ได้และภาพก็ตัดไปที่แบบรถโรลส์รอยซ์คันนั้นที่ป้ายทะเบียนคือเลขสวยมากเหมือนแบบเดาได้ว่าป้ายทะเบียนจะต้องซื้อมาเหมือนกัน พอนางเอกนะเลิกลากับแฟนเก่าแล้วใช่ไหมนางเอกก็ไม่อยากจะเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่ว่านางเอกเนี่ยด้านจะต้องไปสัมภาษณ์บทความบทความหนึ่งอะค่ะแถวแถวสำนักงานของแฟนเก่าพอนางเอกอะไปถึงที่แถวแถวบริเวณสำนักงานของแฟนเก่านะภาพเก่าๆเนี่ยมันก็พรั่งพรูออกมาเนอะถึงภาพความรักระหว่างนางกับแฟนเก่านะคะยังไม่ทันไรเลยค่ะนางก็ปลายตาไปเห็นว่าแฟนเก่าของนางอ่ะเดินจับจูงมือยายผู้หญิงมือที่สามคนนั้นอยู่ผู้หญิงมือที่สามคนนั้นนะคะก็ออกโรงถากถางนางเย้ยหยันนางอะไรแบบนี้เนาะตอนที่เจอหน้ากันนะนางเอกก็แบบกดข่มอารมณ์ความโกรธไว้ในใจค่ะเดินเดินจากไปนะยังไม่วายไปเตะต้นไม้ข้างทางแบบเตะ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 เพื่อที่จะระบายความโมโหแน่นอนว่าตรงนั้นนะมันคือต้นไม้ริมทางที่อยู่ริมถนนแล้วใครคะที่นั่งอยู่ในรถโรลส์รอยคันนั้นก็เห็นพฤติกรรมของนางเอกมาโดยตลอดเออคือเรื่องราวก็ประมาณนี้ละค่ะจนสุดท้ายอ่ะคิดว่านางเอกเนี่ยจะได้ไปเจอกับพระเอกแล้วก็ไปสัมภาษณ์พระเอกเนาะเพื่อที่จะเขียนบทความลงในคอลัมน์ที่นางเอกอ่ะต้องรับผิดชอบงานส่วนนี้นะคะพอเจอกับพระเอกแล้วเนี่ยนางเอกก็ดันไปรับรู้อีกนะว่าอ๋อพระเอกอ่ะคือลุงของผู้หญิงมือที่สามคนนั้นนางเอกก็เลยคิดวางแผนตามจีบพระเอกค่ะเรื่องราวการตามจีบของพระเอกจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอไปติดตามชมกันในซีรีส์นะคะคือมันต้องแบบว่าตลกโบ๊ะบานางเอกต้องจีบพระเอกเกินจริงเวอร์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะคือพระเอกดันตกหลุมรักนางเอกไงคะจากที่เคยเย็นชานะก็กลายมาเป็นดุเดือดเผ็ดมันเร่าร้อนซะอย่างนั้นเลยค่ะคือรอดูฉากนี้มากแล้วพอพระนางเนี่ยเขารู้ใจตัวเองแล้วเนาะสุดท้ายเนี่ยจะต้องไปเผชิญกับเรื่องราวอะไรอีกเพื่อที่จะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะ จบแล้วค่ะกับการเมาส์มอยนวนิยายต้นฉบับของซีรีส์เรื่อง Only for Love ใครชอบแนวนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะจะได้เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเอาเรื่องประมาณนี้มาเมาส์มอยให้ฟังกันอีกนะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือทรายอ่ะเป็นคนแบบสายเผือกไงคือเราอ่ะอยากรู้ว่าซีรีส์ที่กำลังจะเอามา on air เนี่ยมันเป็นประมาณไหนหรอจะได้แบบติดตามรอดูได้นะคือเรื่องเนี้ยทรายอ่ะไปอ่านนวนิยายต้นฉบับมานะแล้วก็ไปตามหาข่าวลือนู่นนี่นั่นเงี้ยคือเราอ่ะรู้คนเดียวไม่ได้ไงพอเรารู้ปุ๊บเราก็ต้องเอามาแชร์ให้กับทุกๆท่านได้รับรู้ไปด้วยกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย